สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการทำ น้ำพริกปลาทูกับยอดสะเดาลวกกันนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีนี้นะครับมีพริกสดแดงพริกสดเขียว แล้วก็มีหัวหอมแดงแล้วก็กระเทียมแล้วก็ปลาทูของเรานะครับ นี่ครับ
ท่านใดไม่มีปลาทูก็ใช้ปลานิลปลาอะไรก็ได้ครับ
แล้วก็ มีครก มีสากมีมีดนะครับ แล้วก็มีช้อนนะครับ แล้วก็ มีน้ำปลา มีผงชูรส แล้วก็มีเกลือนะครับ
เขาให้แนะนำตัว
ถ่ายทำด้วยลูก
เอาใส่ เอาปลาทูแกะย่าง
เฮ้ยเพชรเคลียร์ไฟเพชร
เดี๋ยวเรามาดูกลุ่มหนุ่มๆน้อยป่า ทำอะไรลูก
น้ำพริกปลาทูค่ะ
สวัสดีครับเนี่ยกลุ่มนี้รวดเร็วมากเลยก่อไฟได้อย่างรวดเร็วทันใจมาก เนี่ยมีสิทธิ์ รอดชีวิตในป่ายกเว้นไฟมันติด อยู่กลางป่าตายหมู่ครับว่ามีใครระแวดระวังไฟ เมนูอะไรครับลูกเพชรทำอะไร น้ำพริกปลาทูปลาทูได้มาจากทะเลไหนคะ โอ้ทะเลอันดามัน แหมตอบมาอย่างดีเลยนะครับ จริงๆแล้วเอาน้ำพริกไออาร์มก็ได้นะเนี่ย หน้าตาเหมือนเขียดอีโม่ เขาก่อไฟแล้วครับทีนี้ ง่ายดีเนาะ ตอนนี้เขาเสียบอะไรคะเสียบพริกกระเทียมย่าง อยู่ในป่าโอ้ฝีมือดีมากเลยค่ะ ดูชำนาญการคล่องแคล่วมากแข่งกับเวลาด้วยนะคะ
หอมก็กระเทียมหอมกับปลาทูเลยบอก
เอามึงใส่นั่นก็ได้ก็หักปลายก็ได้ยาย
เอาอันนี้ขอบขอบเอาพวกมันเนี้ยอยู่ขอบขอบส่วนเอาพวกปลาทูอะอยู่ตรงกลาง เพราะว่าไฟส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงกลาง
มึงเนี่ยคนใส่ปลาทู อ่ะ ลงไป
นี่ใช้นี่เลย
เอาเลยบอก
จัด
อันนี้มันก็หล่นอีกแล้ว
จัดปลาทูเลย
ช่างมัน
ไม่ไปหาบ่องไม้ไผ่มาปะ
มา จัดไป
วันนี้เราจะทำยกให้เชฟเนี่ยกันนะครับ เราปิ้งปลาทูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปตำกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะปลาทูนะครับ เดี๋ยวเราตำปลาทูให้ละเอียดกันครับ เครื่องปรุงก็มีผงชูรส เกลือ แล้วก็ น้ำปลาแล้วก็มีน้ำที่เราต้มครับ
นี่กินหัวด้วย กินหัว
สูตรนี้เราไม่ใช้น้ำปลาร้านะครับเราจะเป็นแค่น้ำ
มันมีไข่ไหมอ่ะ
ต้มอย่างเดียวนะครับ นี่ครับมาดูเชฟเมฆกำลังปรุงครับเมฆเคอะครับเมฆเคอะ
พูด
เดี๋ยวเราเทน้ำร้อนลงไปนะครับ หลังจากที่เราปรุงเสร็จแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราพร้อมที่จะไปเสิร์ฟคุณครูกันนะครับ ดูครับมาดูครับมาดูครับหน้าตาไปเอาไปล้างครับไปล้าง ครับหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ จะไปล้างยังไงนะ เสร็จแล้วครับน้ำพริกปลาทูสะเดาลวกครับนี่ครับหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ไป แค่ไป
เมนูคือ
เมนูน้ำใส่
ยืนเลยลูกยืนเลย
เมนูน้ำพริกปลาทูกับยอดสะเดาลวก
ครับ
เอ้ยไม่ได้เอามาจาก6/1 ใช่ไหม
มีส่วนประกอบอะไรบ้าง
ส่วนประกอบก็มี กระเทียมหอมแดงพริกสดแดงพริกสดเขียว เครื่องปรุงรสก็มีน้ำปลา
วิธีการทำ
ลองท้าดวลกับ
ผงชูรสเกลือแล้วก็น้ำต้มน้ำร้อนครับไม่ได้ใส่ปลาร้า
เพราะอะไร
ก็แล้วแต่คนชอบครับ
เพราะผม ไม่ผมเป็นไทยกรุงเทพผมไม่เอาปลาร้า
ไม่ครับ ผมก็ชอบปลาร้า
บางทีก็ใส่น้ำปลาร้า แต่ของเราไม่ใส่ นี่คือการอธิบายต้องบอก ส่วนประกอบก่อนบอกวิธีการพริกกระเทียมหอมเอาไปทำอะไร
พริกกระเทียมหอมนี่ปอกเปลือกก่อนครับปอกเปลือกแล้วก็เอาไปเสียบใส่ไม้แล้วก็เอาไปย่าง
ความสามัคคี
นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องบอกในคลิปใช่ไหมครับโอเค
ไม่
หน้าตานี่กินได้ไหมนี่
ได้ครับ
มนุษย์กินได้
เราประกวดคลิปด้วยเถอะว่าใครทำดีที่สุดเราจะให้รางวัล
นี่แหละ ดิฉันคิดไว้อยู่เหมือนกันโอเค
แจกรางวัลเลย
เอาไปนำเสนอดีๆลูกแม่เห็นวิธีการทำแล้วแต่ให้ลูกชิมไม่ได้
อาจจะ 500 300 200
โอเคค่ะเชิญครับขอบคุณค่ะลูก